สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ๊กไก่
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้เมื่อกี้ก็มี
ใช่
ทางพี่น้อง FC ทางช่องมาปัดเป่ากับหมอกุ๊กใช่ไหมครับ
บ้านโนนดินแดงใช่แล้วค่ะ
มาจากบ้านโนนดินแดง
ค่ะ
เขามีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กไหมครับงวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้เขาได้มาแต่เขาไม่เขาว่าเขาได้นิดหน่อยเขา
ได้นิดหน่อย
ก็ว่าได้นิดหน่อย ส่วนมากเขาพอเขาได้มาเขาจะไม่ซื้อเขาจะ
อืมครับ
ไปเอาตัวที่แบบคนอื่นได้มา มันจะเยอะ
อ๋อ ครับผม
หรือจะตัดตัวนี้ออกไปแล้วอีกอย่างมันก็อย่างว่าเนาะจ่ายแค่ไม่เต็ม
อ๋อมันจ่ายครึ่งงวดก่อนมันเลขดังเนาะหมอกุ๊ก
<laughs> เขาก็เลยไม่ค่อยจะเล่นกัน
อืมครับส่วนใหญ่เป็นเลขจ่ายครึ่งหมดเลย
ใช่
งวดก่อนเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า63จะตรงกับเลขดัง
ค่ะใช่งวดก่อน เลขดังจ่ายครึ่งอีก
อืมเสียดายเนาะอืม
อืมค่ะ
พอได้มาจ่ายครึ่งก็ไปเล่นกับหัวอีก <laughs> ก็เลยไม่
<laughs>
อืม93 เนาะ
เออครับ
เล่น
อืมเนาะ
ส่วนมากไอ้เลขที่มันมามันจะตกท้ายมาท้ายตลอดเลยนะมันจะท้ายตลอดเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนที่เราได้มา
ครับสังเกตถ้า งวดไหนถ้าเกิดว่าเลขดังตรงกับเลขหลายอาจารย์หลายๆท่านที่เขาปล่อยกันเยอะส่วนใหญ่จะท่านผู้ชมน่ะ ถูกจริงแต่ว่าก็จะถูกน้อยแต่ส่วนใหญ่จะไม่ถูกเลย
ค่ะ ใช่
แต่ว่าก็ยังมีคนถูกกับหมอกุ๊กนี่เยอะ
ก็เยอะอยู่
ครับผมเพราะว่าคน
เขาโทรมาตั้งแต่ เลขออก
ครับ
โอ้ยสายไม่ว่าง
สายไม่ว่างเลย
โทรศัพท์สามเครื่องสายไม่ว่างเลย
อืม โอ้ครับผม
มีจากมาจาก FC น้องนิวนะคะ FC น้องนิวคนนู้นก็เอา FC น้องนิว
ครับ
นะคะก็ติดตามเนาะแล้วก็เรื่องมาพูดถามเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องโชคลาภด้วยจะดูน้องนิวตลอด
ครับ อ๋อ ครับผม ครับผม
ค่ะ
เนาะก็ท่านผู้ชมทางช่องนี้ก็ติดตามหมอกุ๊กเยอะอยู่พอสมควรเลย
ค่ะ
หลายหมื่นเลยแหละครับท่านผู้ชมเนาะแต่ละช่องเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้นั่น563ให้ไปตั้งแต่ต่องวดใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
<laughs> ค่ะให้ไปแต่ต่องวด
ตั้งแต่ช่วงต้นงวดเลยที่แอดมินมาถ่ายคลิป
ต้นงวด <laughs> ใช่
นั่นแหละคนก็ค่อนข้างที่จะเห็นเยอะ
อืมใช่
นะครับผมแต่ว่าอันตัว32นี่มาให้โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายทีนี้คือสูตรคำนวณ
เป็นอัน สูตรคำนวณ
ค่ะ
นะครับมาวันนี้เดี๋ยวเราปล่อยสูตรคำนวณให้ก่อนเลย
โอเคเดี๋ยววันนี้จะให้วันนี้จับคู่ให้ด้วยจะปล่อยไหม
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณ ก็คือหมอกุ๊กยังฝันแต่ว่ายังฝันไม่ดีใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ฝันรู้ว่าฝันดีแต่ฝันมันเป็นฝันก็เลยตื่นมาก็เลยว่ามันจะมาตัวเก่าเลย
โอ
อื้มค่ะฝันได้ตัวเก่าสิบ่ค่ะ
มันฝันเห็นสถานที่เดิม
ฝันเห็นสถานที่เดิมๆยังไงครับหมอกุ๊กในความฝันครับ
อืมค่ะ
ๆมันเป็นเหมือนเราไป รดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์อย่างเงี้ยแล้วก็เจ้าครูบาอาจารย์ก็จะเป็นคนเก่า
ครับ อื
เป็นคนเดิม
มครับ
อย่างเงี้ยเป็นวัดเป็นสถานมันไม่เชิงว่าวัดอ่ะแต่มันเป็นสถานที่เก่าๆก็เลยว่าเอ้าพอตื่นมาเราจำได้ไม่เยอะเนาะ
ครับ
ก็เลยตื่นมาเอ้ามันจะมาตัวเดิมเหรอ
อ๋อมันเป็นเราไปสถานที่เก่าๆ
ใช่ ในความคิดคือว่าถ้าเราไปสถานที่เก่าๆก็เลยคิดว่ามันจะมาตัวเดิมหรือเปล่า
อืมค่ะเนาะ
ถ้าขึ้นลงก็แค่แต้มเดียว
อืมครับ
อันนี้คือความฝันที่เราเคยฝันมาเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ แต่ว่าหมอกุ๊กเนี่ย เวลาได้ฝันเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้
<laughs> ไม่ค่อยได้จริง
แต่ว่าถ้าฝันไหนจำได้ชัดเจนนี่แสดงว่าอาจจะเป๊ะเลยฝันนั้นยก่ตัวอย่างงวดก่อนฝันว่าเห็นพระ
ๆใช เห็นพระเห็นโบสถ์สามหลัง
ครับ
แต่มีพระพุทธรูปด้วยเราก็ตีโบสถ์เป็นสาม
ค่ะ
ครับ
พระเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
กลับหัวอันอีก
ครับผม อ่านอีกเหมือนเดิมเนาะนะครับผม งวดนี้ก็ภาวนาขอปู่ชีวกขออย่าให้เลขที่หมอกุ๊กปล่อยมามันดังขออย่าให้มันอั้น
ใช่ใช่ขออย่าให้มันอันขอให้มันได้มาตรงๆ
เนาะ อืม ครับแต่ว่าในขณะที่พูดขนาดนี้นะเขาน่าจะอั้นแล้วแหละ <laughs> ครับผมเนาะแล้วก็ไม่รู้จะช่วยท่านผู้ชมไงก็หวังแต่ภาวนาให้ท่านผู้ชมหยิบจับลอตเตอรี่ได้
ใช่
นะครับผมเนาะ
เอาเป็นลอตเตอรี่เนาะได้รางวัลใหญ่ๆกัน
อืม ครับผมลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ
นะคะ เพราะว่าให้ไว้นี่ไว้มันก็จะเป็นให้เป็นแนวทางไปเนาะให้ไป
เนาะ
ค่ะ
ครับ
พิจารณาดูด้วยถ้าใครจะเล่นจะอะไรเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็ให้สนับสนุนเป็นลอตเตอรี่
อืม ครับผมเนาะ
ให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
เออ
จากไม่ได้วันที่สองก็ยังดี
ครับผมเนาะก็ให้ได้รางวัลเลขหน้าเลขท้ายก็ยังดี
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะครับ4,000 5,000อะไรก็ว่าไปเนาะ
เมื่อก่อนที่จะมาก็มีแม่โทรมาขอพรอยากจะได้รางวัล
ค่ะ
โอ
ขอ้พรจากหมอกุ๊กหน่อย
ครับ
ขอพรอย่างเดียวอยากได้เพื่อว่าเป็น FC น้องนิว
อื
ค่ะ
มาจากอยุธยา
ม อยากมีโชคมีลาภกับหมอกุ๊ก
อยากมีโชคมีลาภ
เพราะว่าเห็นหมอกุ๊กถูกบ่อยก็เลยอยากมีโชคมีลาภเหมือนคนอื่นมั่งเนาะ
จ้ะ ก็อยากจะร่วมทำบุญด้วย
โอ้ครับผม ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญมากับหมอกุ๊กเนาะ โมทนาทุกท่านเลยนะครับก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ค่ะ ใช่
จะได้มีบุญ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
อืม
ครับครับ
นะคะ
ค่ะ
ผมครับก็ให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับผมเนาะทีนี้ความฝันของหมอกุ๊กที่ว่าฝันล่าสุดเนี่ยฝันนานหรือยังครับ
เมื่อวันก่อนแต่เมื่อคืนนี้จำความฝันไม่ได้จริงๆ
เมื่อวัน โอ
<laughs> รู้แต่
ค่ะ
้
ว่าฝันดี
ครับ
แต่จำไม่ได้
แต่ว่าอันว่าในฝันเป็นเลขเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้ะส่วนมากเราจะเฮาฝันมาแล้วเราจะมาตีไปจับเป็นตัวเลขเนาะ
เออ ครับก็ฝันเสร็จเราก็ต้องมาช่วยกันตีอีกมาช่วยกัน
ค่ะ
ใช่
แก้ปริศนาอีก
ต้องมาไขปริศนาอีก
แล้ว ครับหมอกุ๊กไม่เคยฝันแบบ ประเภทที่ว่าเขามาบอกเป็นตัวอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีค่ะ ก็มีถ้าเป็นตัวเขาจะมาเขียนให้เป็นตัว
อ๋อ
ปกติจะไม่เคยถ้าได้เป็นตัวจะไม่เคยได้จะไม่เคยมาเลยนะ
โอ้ทำไมล่ะครับ
อืมค่ะ
มีอยู่ครั้งสองครั้งเขาเขียนเป็นตัวให้สามงวดซ้อนเลยแต่เราไม่เคยเราไม่เล่นไม่
ครับ
ค่ะ
เอา
อื
เพราะว่าเอาให้เขาถ้าเราไปมันจะไปขัดเขา
ม อ๋อ
แต่เขาก็ได้มา3 งวด
อื
<laughs> ก็เลยว่า
มค่ะ
ที่ว่าไม่เอาก็คือว่าเราฝันเราไม่มันไม่เคยได้อย่างนี้
อืมครับ
เขียนเรียงเลยเขียนในวงตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ออกมาเลย
ครับอืม
เขาก็ให้เทื่อเดียวแต่ว่ามันเข้าสามงวดติดเลยจั่งซี้บ่ค่ะ
อื
แมนจ้ะ
อ๋อ
มครับ
แล้ว
อืม
ถ้าซีเองตัวเองไม่ต้องถ้าจะให้เขาตัวเองไม่ต้องเล่นถ้าเล่นก็ตัวเอง
อ๋อ มันจะเขาเรียกว่าดวงเรามันจะไปไอ้นี่
ค่ะ
ใช่
เขาเนาะไปขัดเขา
กว่าเราไปขัดเขาเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
<laughs> ในเมื่อให้เขาแล้วก็อยากให้เขาได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
บางคนเขาไม่มีเขาก็อยากจะได้กันตรงนี้
ครับ
แต่ว่าคันเขาถือเขาก็มีน้ำใจให้เนาะค่ะเนาะ
ใช่เขาก็ร่วมทำบุญน้ำเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เขาทำบุญนู่นนี่นั่นมาเราก็ไปถวายทำบุญต่อ
ครับ
ค่ะจะได้ต่อบุญแล้วก็บุญก็ให้ไปถึงเขาด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะได้มีนะคะ
ผม ครับผม
ค่ะวันนี้เป็นสูตรคำนวณ
อืม ครับครับหมอกุ๊ก
แล้วก็จับคู่ให้แล้ว
อ๋อรอบก่อนได้มาเด่น รอบนี้จับคู่ให้
วันนี้จับคู่ให้หรือว่าจะไปพลิกแพลง
อืม
จับเองอีกก็ได้นะคะเพราะว่า
อ๋อจับ พลิกแพลง
แบบว่ามันมีเลขเด่นมาแล้วเนาะคือห้าเนาะค่ะเนาะ
แมนมีเด่นมา
ครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้คือหมอกุ๊กจับให้เนาะ
อืมครับส่วนใหญ่หมอกุ๊กเน้นเป็นสองตัวใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ให้
อืมหลักหลักหลักหมอกุ๊กเน้นอะไรครับเป็นเลขคำนวณหรือว่าเน้นเป็นเลขความฝันที่ว่าแม่นๆนี่ครับ
ถ้าคำนวณนี่หมอกุ๊กจะมั่นใจตรงที่คำนวณ มันจะเป็นเลขออกกำลังกาย
อ๋อมั่นใจในเลขวิ่งเลขออกกำลังกาย
นะคะ ค่ะแล้วก็ ถ้าเราจับมาคำนวณมาแล้วพอมาฝันดีขึ้นเริ่มมั่นใจแล้ว
ค่ะ
เออ
ที่งวดที่แล้วที่ว่าไปเนาะมั่นใจนะ
ครับ
มั่นใจเหมือนเราจะได้เหมือนเราจะได้
อืม
ก็ได้ก
ครับ
็บอกว่าได้อยู่
ค่ะ
โอ้ครับผม
<laughs> ก็ได้อยู่
ครับงวดนี้หมอกุ๊ก
ก็
เนาะ
ให้มาห้าเนาะตอนต่องวดอันวันมาแสดงความดีใจ
ไม่
หรือว่าผู้ใดสิเอาไปจับเป็นหาแนวอื่นก็ได้เนาะที่ว่าพี่กุ๊กไก่บ่ได้จับมาให้แต่ว่าเด่นหาแม่นบ่ค่ะ
ค่ะแมน เมื่อกี้ แมนเด่นหาเพราะว่า
อืม
วันนี้คือว่าเหมือนมันมีทั้งอัน ด่างทั้งบนน้ำเนาะเป็นสองตัวหรือจะมาเบิ้ล
ครับ อ๋อ
จากวันที่1จะมันตรงกับวันนี้อย่างเราก็ประจักษ์
วันอังคารหรือเปล่าครับหมอกุ๊กเลขออกวันอังคาร
วันอังคาร
กำลังวัน
เออ
แม่นบ่
อีก
กำลังวันอืมก็คือหมอกุ๊กให้ห้ามามีเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนแล้วก็ล่าง
ใช่
ใช่ไหมครับ
อ่ะคือเมื่อกี้เนาะ3
ใช่
เออ
ก็6 5 6 3แล้วก็32 มาทั้งบนทั้งล่าง
หมอกุ๊กให้เออหมอกุ๊กให้สามก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยอืมครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ เหมือนเขา มาแบบนี้ให้อ่ะ
อืมเบิ่น
อ๋อ
นะ
ครับ
เออมาเมื่อกี้ว่าจะไม่เขียนแล้วแหละทำไมบ่อยจัง
เออมายังไงครับหมอกุ๊ก
<laughs> คือว่าปกติเรามาพอนี่ปุ๊บ เอ้า มันเหมือนอยู่ในใจว่า
มันเหมือนอยู่ในใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
บ่มือมันออกมาคือว่าบ่แม่นสองตัวบ่เขาว่า <laughs> บ่แม่นหาสองตัวบ่
ครับ อืมครับ
เกิดเลยให้แจมนี่ไว้เนาะ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
เมื่อกี้เมื่อสักครู่
โอ้เลข55นี่นะครับหมอกุ๊ก
ค่ะ
โอ้
ไอ้ตัวนี้เริ่มเขาสิไปหาเบิ่งเพิ่นสิจับไปอีกเนาะก็แล้วแต่เพิ่นเขาสิจับไปใส่ตัวใด
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
แต่ก็ขอภาวนาก็ขอให้มานี่เนาะเขาจะได้มีโชคมีลาภนำเฮา
อืม ครับครับ
จ้ะ
ค่ะ
อืมหมอกุ๊ก
อืม
คำนวณให้มาต่องวดวันนี้เป็นเลขสองตัว นะครับสองตัวสองตัวมีตัวไหนบ้างครับหมอกุ๊ก
ค่ะ ถ้าที่เป็นคำนวณให้เลขสองตัวเนาะก็จะมี51เนาะ
ครับ ครับ
51 54 41
ครับ
นะแต่
51 54 41
41 แล้วก็เมื่อสักครู
อืม่
ขึ้นมาบอกว่าทำไม หาคืออันหาบอกสิบ่มาสองบ่ก็ว่าจังซี่
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบมันหาก็เลยเอ้าบ่แม่นหาบ่ว่าสิบ่เขียนเด้อ
เบิ่นเนาะ
เออ
อืม
ว่าจะไม่เขียนว่าจะไม่บอกว่าจะไม่พูดแน่
ครับ
ค่ะ
เออครับ
งุบงิบไว้เนาะ
ปกติหมอกุ๊กแอมเห็นเป็นในลักษณะนี้ไหมครับ เห็นอยู่เดียวมันก็เลขก็ขึ้นมาหรือไม่ก็เห็นกับปู่เห็นกับเสื้อของคุณแม่ท่านนั้นท่านนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เข้าใจใจ
อ๋อ
โอ้ยขนลุก
ครับผมก็เลยเป็นอันชื่อเป็นฉายาของหมอกุ๊กเนาะเป็นหมอกุ๊กยานทิพย์เนาะ
ยานทิพย์
ครับผมก็คือว่ามี
บางครั้งก็ว่าเหมือนว่าเอ้ย เรามโนเราบ้าไปหรือเปล่า
เออแต่ถ้าว่ามโนแล้วบ้าแล้วเลขมันแม่นนี่ก็โอเคนะครับหมอกุ๊กเนาะเออ
ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่า มันก็สอดคล้องกับความฝันเด้ที่ว่า ฝันเห็นแบบ อาจารย์เก่าจั่งซี้นะอาจจะเป็นตัวเก่าก็ 54มันก็เพิ่งออกไปเด้อค่ะพี่กุ๊กก็เป็นตัวเก่าเนาะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
ก็บ่แน่
เพราะว่า
ครับ
คือกัน
เพราะว่าเพิ่นว่า
เปิดตัว
คือบ่ว่าตัวนี้แม่นบ่ผู้นี้ยัง เอฟอันแอดมินสองคนวันพฤหัสแม่นบ่พฤหัสทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะ
พฤหัสก็คือห้า
55เนาะ
อืม เนาะค่ะ
ครับเดี๋ยวไปเปิดประตูไว้อันช่องนิวพาโชคเน็ตไม่ดี ดูไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เปิดประตูไว้
<laughs>
ดูไม่ได้เลย
สงสัยคลื่นไม่ดีเนาะ
คือสัญญาณไม่ค่อยดี
สัญญาณหายเลยแอด
สัญญาณหายเลยแอปเออ
อ๋อ หรือว่าอั่นคลื่นบ่ค่อยมีเนาะ
อืม
เครื่องร้อนป่ะ
เครื่องก็บ่ร้อนปานใดเดะ
เออไม่เป็นไรมัน
อืมมีอาถรรพ์อีกแล้ว
มีอาถรรพ์แล้ว
<laughs> ปกติเราไม่เป็น
<laughs> ครับ เออปกติไม่เป็นเนาะ
สักพัก แต่ว่าก็คือสิได้ยิน55กันอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะก่อน
เออ
เออ
อืม
เว้าเลขแล้วเนาะจั่งสัญญาณหายเนาะ
ใช่ พอพูดเรียก55ปั๊บคนหายหมดเลย
เออ
อืม
เน็ตหลุดหรือเปล่า
เนี่ย
ช่อง
ค่ะ
แล้วปกติมันไม่เคยเป็นเด็ก
อันช่องนิวปะ
เนาะสัญญาณดีอยู่เดะค่ะ
ครับปกติไม่เคยเป็นช่องนิวพาโชคช่องเงินที่ว่าเจ๊น้องทำอยู่
ใช่ อืมเพิ่นบ่ให้เว้าบ่เดี๋ยวจังค่อยบ่
อืม
<laughs> ครับผม
หรือเพิ่นให้เว้าเทื่อเดียวไผ
อืม
เออ
จดทันก็ทันเนาะ
เอาเดี๋ยวท่านกับท่านเด้อบ่ได้เว้าอีกเด้อพอแล้ว
เออเออจอทันก็ได้ ครับผม
อืมเครื่องเน็ตมีปัญหาเนาะพอพูดปุ๊บเครื่องมีปัญหา
อืม ครับ
หนูมักเด้อันงวดที่แล้วหนูหยิบจับไว้อยู่55 หนูฝัน
ทันที อืม
อืม
เห็นบ่มาแหม
อืม
หนูอันสิย้อนหลังบ่จักเนาะ
อืม ก็บ่ย้านหลังหามันตกท้ายอีก
ค่ะ
มันสิมานำกลก็เล่นไว้ก็ได้
ครับ ครับ
เจ้าของมาก็มาก็สองคนก็หาแล้ว
อ๋อครับผม
อืม คือเลิกเพื่อเลิกหัดก็เลขห้ากับเลขห้า
ครับพฤหัสเลขห้ากับเลขห้า
อืม
นะครับผม ก็คืออัน ในไลฟ์สดเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงไหนรู้ไหม ก็คือพอไลฟ์สดปั๊บท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดก่อนมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเลขดังได้เปรียบตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
ครับแต่ถ้าคนดูที่หลังก็จะเสียเปรียบเพราะเขาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หมดแล้ว
อืมเพราะว่าหาไม่มีแล้วหมดแล้วอืมใช่บางคนก็ว่าโอ้ยอ่านแล้ว
บางคนเขา ครับ บางคนเขาโทรสั่งเลย เออพอปล่อยเลขไปปั๊บคนดูไลฟ์สดดูไลฟ์สดจบปั๊บบิดมอไซค์ไปซื้อเลยไ
อืมค่ะ
<laughs> อืม
ปหยิบจับลอตเตอรี่เลยเป็นอย่างนั้นก็คือความได้เปรียบของไลฟ์สด
ใช่
นะครับ
ใช่ใช่
มันก็มีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่หยิบจับลอตเตอรี่ได้ก่อนก็คือจะได้เปรียบตรงที่ว่า เลขอั้นเลขอะไรก็ไม่เป็นไรเราหยิบจับลอตเตอรี่แล้ว
แต่พูดถึงมองแล้วมองอีกเนาะมองแล้วก็ชอบเนาะชอบเหมือนในคราวก่อนก็มองแล้วมองอีก
อืม ตัว
ครับ
ตัว55นี่บ่ค่ะพี่กุ๊กไก่
แมน
อืม
อันนี้กับอันนี้นิ้วหัก
51กับ55
อืมอันนี้ส่วนตัวของพี่นะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ส่วนตัว
หรือว่าอันผู้ใดบ่มักนี่ก็ไปจับหาไปจับตัวอื่นก็ได้แม่นบ่ค่ะ
หาเออ ขอให้มีห้าติดหาติดเนาะ
อื ม
อืมค่ะ
ครับครับผมครับ
ขอให้มีหาติด เพื่อเขามีแนวทางใหม่มาให้เบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ก่อนสิเด่นสิไปว่าเจ้านี่เจ้านี่เฮาสิเป็นหลายๆเจ้าก็บ่ได้ดูบ่ได้ว่ามันคือกันบ่
ครับครับ
ใช่ไหม
อืมครับแล้ว
ก็เลย ก็เลยมองอยู่ว่าเอ้าเด็กตัวนี้มันมาแต่ไสทำไมมันตรงกันแท้ก็เลยว่าจะไม่รู้ไปตรงตรงไหน
อืมครับ
<laughs> ไอ้ตัวเนี้ย เอออันหาหนึ่งเนี่ย
อ๋อ เออมันไปตรงกับ
ค่ะ
อืม
เจ้าอื่นอีกเนาะ
จ้ะ
อืมก็ธรรมดาเนาะเลขแนวทางตัวเลขก็มีสิทธิ์ตรงกันได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าบางทีมันก็มาเลขดัง
อืมแต่หมอกุ๊กนะให้ห้าไว้ตั้งแต่วันที่16แล้ว
ใช่ ไว้ตั้งแต่วันที่16 แล้ว
อืม นะครับผม
แล้วก็รอความฝัน อีกทีหนึ่ง
ครับเออเดี๋ยวรอความ
ค่ะ
อืม
ฝันสังเกตหมอกุ๊กจะปล่อยเป็นสูตรคำนวณหรือว่าเป็นเลขที่กับเกี่ยวกับรอบตัวตัวเองเนาะเหมือนงวดก่อนที่เข้าสามตัวก็คือเป็นเลขทะเบียนรถ
ใช่ อืม
เป็นทุกขลาภนะครับก็เลยมีโชคมีลาภกันไปตามๆกันเนาะ
ใช่ ใช่ก็เป็นก็ยังว่าเนี่ยก็ยังอยากจะได้เหมือนจะมีอีกแต่ทะเบียนรถเราก็ไม่ต้องนี่เนาะเอาไว้ก่อนให้ฝันเห็นให้ได้ขับได้ให้ได้ขับรถก่อน
ครับผม ครับ ครับผม
ตอนนั้นก็ได้ขับรถ
ใช่
ค่ะ
ฝันว่าได้ขับรถ
ใช
แล้วก็รถนี่ไปเฉี่ยวชนมาอีก
่
<laughs> ใช่
ก็เลยมาตรงๆเลย
อืมก็ได้ฝัน
ทั้งที่ว่าตัวเองเป็นคนขับรถไม่เป็น
ขับรถไม่เป็นแต่วันนี้ให้ขอให้ได้ขับรถก่อน
อืม ครับผมรอยฝันคักๆก่อนเนาะ
อืม ให้ฝันคักๆก่อนเอาให้มันเป๊ะๆหลุดแม่เนาะ
ค่ะ
ครับครับผม
อืมเพิ่นมาเพิ่นก็มาถามหามีเด็กบ่ได้เด็กตัวใด เพิ่นว่า
ครับ
บางคนก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ อ๋อครับอยาก
อืมค่ะ
อืมมันเฮาก็บ่อยากไปต่างประเทศแล้วเฮาไปต่างประเทศเฮาบ่ค่อยถนัด
ไปเที่ยวต่างประเทศ เออ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าคันสิออกทะเบียนรถนี่ส่วนมากมันสิมีเหตุก่อนเนาะเหมือนรถเฉี่ยวชนหรือว่ากับฝันเห็นเนาะค่ะ
แม่น ถ้าฝันเห็นมันสิมาบอก
ค่ะแต่ว่าพี่กุ๊กไก่บ่ทันได้ฝันเห็นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อันตัวใหม่บ่ทันได้ฝันเห็นแต่เฮาก็บ่ถิ่มดอกแต่ก็สิไว้อยู่ในใจอยู่
อืม ครับ
ค่ะ
ทะเบียนรถสิบ่ถิ่ม
อืมครับ
ตัวเก่าก็ยังไม่ทิ้งนะก็จะเอาไว้อีกจักงวดอยู่
เออครับผม
ค่ะ
แต่ละกระตูใหม่ก็สิตามมันตลอด
ครับครับผม
เพราะว่าของเราเนาะเกิดเขามาให้โชคเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับก็เดี๋ยวรอให้หมอกุ๊กเนี่ยลองเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงได้ไหมครับผม
ไปเสียงฝันบอก
ลองเอาเสี่ยงฝันดูเผื่อเราฝันดียังไงเราจะได้รู้ว่าเลขเข้าหรือไม่เข้าเนาะ เคยทำไหมครับหมอกุ๊กในลักษณะนี้
นานๆจะทำที
โอ
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพ่อแม่ก็บอกว่าถ้าเราได้ตัวนี้มาให้เรา
้
เล่นหรือ เล่นก่อนซื้อเลขก่อนหวยสิออก
ครับ
เราก็เอาไปไว้ใต้หมอน
อืม
อ๋อเขียนไว้
ค่ะ
เขียนไว้แล้วก็ไว้ใต้หมอน
เขียนไว้แล้วก็นอนทับใต้หมอน
ใต้หมอนถ้าฝันดีเฮาจังค่อยเล่นจังค่อยซื้อ
อ๋อครับครับผม
ถ้าฝันบ่ดีก็เฮาก็บ่ต้องเล่นเพิ่นว่าเฮ้ยอยากเล่นก็ซื้อ
อันนี้
อืม
นิดหน่อยเพิ่นว่า
ครับผมเป็นเคล็ด
ค่ะ
นี่
ลับของคนแก่
คนแก่เพิ่
ของคนสมัยก่อนเนาะ
นสิบอกจังซั่น
ทุกมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดกันอยู่เดะเนาะ
เออทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
เป็นการเสี่ยง
ถ้าเฮาได้มาปุ๊บตัวใดเฮามื้อนี้เนี่ยเฮาเอาไปไว้ใต้หมอนแล้วก็ขอพรเพิ่นเนาะให้เพิ่น
ค่ะ
ได้ซื้อได้เล่น
ครับผม
ได้ถือกัน
ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ด นานแล้วบ่ได้เฮ็ด
ครับผมเนาะลองทำงวดนี้
ลองสิทำงวดนี้ล่ะ
ครับผมพ่อหมอกุ๊ก
สิเอาตัวที่ว่ามักนี่ล่ะใส่มัน
ครับ
เพื่อได้นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่หมอพานที่เพิ่นฝันเห็นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นตื่นขึ้นมา
ฝันดีแม่นบ่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าตื่นมาบ่ทันได้ว่าสิพากันไปล้างหน้าอยู่เพิ่นว่า
ครับ
โอ้เมื่อคืนฝันเห็นคนวันเสาร์
อ๋อ
สองคน
ครับในเดี๋ยวอย่างนั้นก็ขอขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
อืม ค่ะแล้วอันนั้นไม่เอาบ่
ฮะ
ขึ้นฝ่ามือ
เอาฝ่ามือไว้บ่
ฝ่ามือฝ่ามือยังไง
เอาพี่กุ๊กไก่เห็นเลขอยู่ฝ่ามือ
เมื่อคืนขึ้นอยู่ที่ฝ่ามือเมื่อกี้
อ๋อเห็นเลขฝ่ามือ
เมื่อคืนใช่ไหมคะ
เมื่อคืนที่ลงนะมันจะขึ้นอยู่ที่ฝ่ามือ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่ปกติเราจะทำอย่างนี้เนาะแต่มันมาเป็นตัวเลขได้
ครับ
อืม
จังใด
ลงให้ใครครับหมอกุ๊ก
หมอพานเราเป็นตัวแทนให้ญาติธรรมที่เขามาลงนะ
ครับ ครับ
ลงนะให้มันก็ขึ้นก็เอาให้เขาดู
อ๋อ
ทางแม่เขาบอกว่าโอ้ยแม่ได้3ตัวเลย
แม่เห็นสามตัว
แม่ถามเลยว่าเที่ยวบินจากตรงนี้ จะขึ้นเครื่องเนี่ยจากตรงนี้บุรีรัมย์เขาไปลงตรงไหนจนแกถามเครื่องบินไว้เลย
อืมเขาจะมานี่เลย
เราจะมานี่
อืม
แกถามไว้เลยก็โอ้แกคงมั่นใจนะ
อืมเห็นเมื่อคืนเลยเนาะค่ะเนาะ
จะมาหา
ค่ะ
จะมาหาหมอกุ๊กใช่ไหมครับ
จะมาหาหมอกุ๊กแล้วก็จะไปที่อาสมด้วย
อ๋อ
เมื่อคืนเขาบอกว่าอย่างนั้น
ครับแล้วคนที่เห็นตัวเลขใครเป็นคนเห็นครับหมอกุ๊ก
ชื่อแม่อะไรเนาะเมื่อคืนนี้ <laughs> อยู่ในไลน์ไม่สุดแม่กาญจนาใช่ไหมอ๋อแม่กาญจนา
อ๋อกาญจนาคุณแม่ อ๋อ คุณแม่ท่านเป็นคนเห็น
ใช่แม่ท่านไม่ถึงก็บอกว่าพอนี้ปุ๊บเอ้า
อ๋อ
ไอเราก็งงอยู่เอ้าขึ้นมาได้ยังไงก็เลยเอาให้ดู
คุณแล้วคุณขออนุญาตถามหมอกุ้งหน่อยครับว่าคุณแม่เห็นเป็นตัวไหน
แม่เห็นแบบ แม่เห็นเป็น7เป็น79
79
179
อันนี้ที่คุณแม่เห็น
179
คุณแม่เห็น
ก็คือว่าให้เป็นเลขเป็นแนวทางของคุณแม่เป็นดวงของคุณแม่ก็แล้วกันเนาะ
ใช่ อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้หมอกุ๊กไม่ได้เห็นเอง
ใช่
นะครับผมก็คือเป็นของคุณแม่เห็น179
อืม
ค่ะ
แต่เมื่อกี้มีขึ้นอยู่น้องเห็นตัวใดเมื่อกี้
อ๋อ
เป็น
มันโมมีเลย
74แหล้ว
มันโมมีเลยเดนะ
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันหายเลยเดนะ
อืม
อ๋อตอนนั้นที่เห็นนะก็คือว่าคุณแม่เห็นในโทรศัพท์
เห็นในโทรศัพท์เพราะว่าเราจะแบบเนี้ยจะทำให้เห็นก็ว่าพอมองปุ๊บเอ้า
อ๋อ
เอามันมีสุขตัวนี้ เราก็จะให้ดูแบบนี้
อืม ค่ะ
อ๋อให้คุณแม่ดู
เลย อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณแม่เดินทางมาถึงที่นี่มาขอสัมภาษณ์คุณแม่ได้ไหมว่าเห็นเป็นยังไงเนาะ
อืม
ถ้าแม่ปังก็แม่จะมา
อ๋อถ้าแม่ปังแล้วแม่จะมา
แม่บอกว่าแม่ปังแม่จะมา
อ๋อ
แม่อยากมาทุกคนที่เขานี่ก็อยากมา
ครับผม
ก็อยากจะปังเนาะ
อืม ครับ
เมื่อคืนก็เห็นอยู่ก็เลยว่าเอ้ามันก็สิมาคืนอันที่เห็นเมื่อสักครู่มันไม่มีแล้วมันหายแล้วเนี่ยนะ
พี่กุ๊กไก่เห็นตัวใดค่ะเมื่อกี้นี่
อืม
174
74คือกันนั่น
174
อืม
เออแอดมินก็เห็น74เด้
อืม อืม
ที่ขึ้นเมื่อคืนเมื่อกี้วางเที่ยง40แล้วมันบ่มีแล้วหายแล้ว
74 น่ะ ค่ะ
หายไปแล้ว
อืม
อืม ครับผมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูก่อนก็แล้วกันเนาะ
เห็น 74 ใช่
นะครับผม
ค่ะ
ลองถามความฝันหมอพานคนเจ้าของฝันเขาอาจจะ
อืม
ฝันเขาอาจจะจำได้เยอะกว่าเรา
อ๋ออาจจะเราได้อันนี้เนาะเรา
ใช่ เพิ่นมีไว้แล้วเพิ่นตีขึ้นมาเพิ่นเว้าไว้แล้ว
หมอพันธุ์ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันแม่น
อืม
เดี๋ยวเราก็รอความฝันพี่กุ๊กไก่เนาะบัดนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ ครับ
เอาถ้าหมอพาน ถ้าเพิ่นได้เพิ่นสิได้ตัวหนาแม่นบ่เ
ครับ
ค่ะ
พิ่นสิได้หนาแม่นบ่
ครับ
เอาของ ที่ไปไว้หลังก็ได้ตัวหนึงน่ะ
อ๋อครับ
เอา เอาหาไปจับใส่ท้ายมันเนาะค่ะเนาะ
เออใช่ใช่
ไปใส่มันเพิ่นได้มาสองแล้วเฮาเอาตัวนี้ไปใส่
อืม
เอาเลขห้าของหมอกุ๊กไปไว้หลักหน่วยเอาของหมอพานไปไว้หลักร้อยกับหลักสิบ
อืม แม่นเอาไปใส่จังใดก็ได้ <laughs>
ปังเลยเนี่ยสามตัวปังไปเลย
ค่ะ
อันนี้ความคิดส่วนตัวของเขาเนาะเอาไปจับมันเป็นไปได้เนาะ
ครับ ครับผมเป็นไปได้ครับ
มันเป็นแนวทางมันเป็นไปได้เนาะ
ครับผม
ก็จะขอให้ปังๆเด้อ FC ทุกคนเนาะผ
ครับผม
ู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็
จ้า
มีอย่างก็โทรมาปรึกษาได้นะคะปัดเป่าก่อนเราจะมีโชคแล้วก็หมั่นทำบุญแล้วก็ปัดเป่าเนาะ
ครับผมครับ ครับผม
เสริมดวงเสริมปังให้เจ้าของ
ครับผมนะ
นะคะจะได้ดีขึ้นจะได้ดวงได้ปังจะได้เฮ็ดบุญนำกัน
ครับครับผม
ถ้าเพิ่น FC เพิ่นก็โอนมาเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำก็มีหลายคนอยู่นะทางไกลเมื่อคืนเมื่อเช้าก็ทางอินเดีย
ครับ อื ม ครับ
ปัดเป่าให้ทางอินเดีย
ก็โมทนาสาธุกับท่านผู้ชมเนาะนะครับยังไงก็ขอขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
หมอกุ๊กคร
ค่ะ
ขอบคุณค่
ับ
สวัสดีค่ะขอให้เฮงๆปังๆเด้อสุขุสุขคนเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเศรษฐีใจบุญคำชุนพระพุทธศาสนาเด้
ะ
ครับสาธุ
อสาธุสาธ
สาธ
สาธุสา
ุ
ุค่ะ
ธุเดี๋ยวแอดมินลงให้ท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็เบอร์โทรพร้อมแนวทางนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปคุยกับ หมอพานกันนะครับหมอพานหมอกุ๊กก็หมอพานนี่ฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้วแต่หมอพานจะจำความฝันได้แม่น
ครับเดี๋ยวจะให้หมอพานเป็นคนเล่าเนาะหมอกุ๊กเนาะ
ค่ะ
ให้หมอพานเล่าดีกว่า
ครับสำหรับแนวทางของหมอกุ๊ก
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพี่กุ๊กไก่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ51 54 41 55เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของพี่กุ๊กไก่ด้วยนะคะความฝันนะคะแล้วก็อาจจะมีสูตรเพิ่มเติมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ